อ่าครับ สวัสดีครับ อ่าพบกันลาวกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมนะครับ อ่ารอบนี้พี่น้อง ผมก็จะมารีวิวสูตรนะครับ เอ่อสูตรป้าบ่าวพี่น้อง <laughs> สูตรนี้นะครับเออสูตรนี้บ่าวพี่น้อง อ่าแล้วเราก็ไปที่ค่ายเอากายเซ็กซี่ลาวนะครับ เข้าไปที่คาสิโนพี่น้อง สูตรเฮียบ่าวนะครับ เฮียบ่าวไม่นำแท่งพี่น้องนำทางนะครับ ก็เอ่อมีคนเอาไปลองนะครับ ก็พอทำกำไรได้พี่น้อง และเขามาบอกผมนะครับ ก็ดีใจพี่น้อง แต่ว่าใครได้กำไรยังไงนะครับ ก็มาบอกกันได้นะครับหรือขาดทุนนะครับถ้าว่าขาดทุนผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ พอสูตรมันเป็นแค่แนวทางนะครับ ไม่มีอะไรชนะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้อง อ่าแล้วก็ห้าห้องนะครับ เอ่อไปที่ห้อง เอาห้องซีวานะครับเพิ่งเปิดพี่น้อง ก็มีหลายคนนะครับที่ว่าได้เอาไปทดสอบทดลองพี่น้อง แล้วเขาได้กำไรนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับผมผมดูห้องก่อนพี่น้อง อ่าไปห้องห้องหนึ่งวานะครับ ก็รอบนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ในเว็บ เคนายวินพี่น้อง เอ่อแล้วก็จะ ให้ผลผ่านก่อนพี่น้องตานี้นะครับ จะเริ่มแท่งไปตาตัวเดียวพี่น้อง แล้วเราก็ดูกราฟนะครับ กราฟมันกำลังขึ้นพี่น้อง ไหนอ่ะอ๋อหลุดเลยลาว อ่าเราก็เริ่ม run through เลยพี่น้อง ไปที่ player นะครับ ทันไหมอ่าไม่ทันนะครับ ก็เราดูกราฟข้างล่างพี่น้อง เราดูกราฟเป็นหลักได้นะครับ เนี่ยพี่น้องกราฟเดี๋ยวมันแพ้หรือมันชนะนะครับ ก็ห้องหนึ่งพี่น้องก็น่าเล่นนะครับแพ้ไม่เคยเกินสองพี่น้อง สูตรข่าวนะครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ สูตรได้ไปที่ player พี่น้อง แต่ว่าผมใช้ไม่ทันนะครับ แต่ว่าใช้ทันพี่น้องก็ได้ตังค์แล้วนะครับ ผมก็จะเล่นไม้ห้าร้อยพี่น้อง อ่ารอบนี้ สู้ได้ไปที่ player พี่น้อง ก็แทงไปที่ player นะครับ แทงตามสูตรนะครับพี่น้อง ผมก็อยู่ในโต๊ะหนึ่งนะครับ ของอ่าเซ็กซี่บาคาร่าพี่น้อง แล้วสถิติที่ว่ามันเคยเล่นมานะพี่น้องเอ่อลุดหมายท้องหมายหมายหนึ่งหมายท้องนะครับ ไม่เกินหมายสามที่พี่น้อง ก็เราดูกราฟเอ่อประกอบไปด้วยนะครับ อ่าตานี้พิษพี่น้อง ก็สู้ได้ไปที่ player แล้วนะครับ ก็ top เป็นหมายที่สองนะครับ อ่าและทำการยืนยันนะครับ เอ่อสูตรนี้นะครับ มันจะให้ top แค่สามไม้นะครับ ผมก็จะ top สามไม้ซ่องรอบพี่น้อง เพราะว่าผมจะ เอ่อเหมือนกับว่ามีไม้หกไม้อะไรแบบนี้ครับ คือ top ตาแตกสามไม้คือรอบนึงนะครับ และถ้าว่าแตกอีกสามไม้คือสองรอบนะครับ ผมจะเล่นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็สูตรนี้นะครับจ่ายฟรีพี่น้อง สูตรเอ่อผมได้สั่งทำมาเองนะครับ ไม่ต้องเติมเครดิตพี่น้อง เอาไปเล่นได้เลยนะครับ <laughs> อ่าเล่นนะพี่น้องเหยียบวัวกินนะครับ สูตรข้าวนะครับพี่น้อง อ่าตาต่อไปพี่น้องเอ่อ เดี๋ยวนะครับ dealer นี่ครับอ่าสูตรไอไปที่ player พี่น้องก็ลงไปที่ player นะครับ ผมก็จะมาเล่นสักสิบนาทีนะครับ สิบอ่าสิบนาทีถึงสิบห้านาทีพี่น้อง แล้วก็จะมาใช้สูตรโกงบาคาร่านะครับ เป็นสูตร เอ ไอ สองพันยี่สิบพี่น้อง เราจะไม่อ่าเราไม่ต้องจดสถิตินะครับ สูตรนี้ก็ฟรีพี่น้อง แต่ว่าใครอยากเอาไปลองก็มาข้อได้นะครับ บอกแปดมาเฮ้ย อ่างอสีนะครับสามสีมาอื้อเต็มเปี้ยพี่น้องเอ้ยหยิบเลขเจ็ดมา อ่ารอบนี้พิษพี่น้องก็ top เป็นหมายที่สองนะครับ อ่าสู้ได้ไปที่ player แล้วพี่น้อง ก็เดี๋ยวนะครับ อ่าเราก็ไปที่ player นะครับ เดินเงินเป็นหมายที่สองเลยพี่น้อง ก็ถ้าว่ากำไรก็ประมาณ สามสี่พันถึงห้าพันนะครับ กับรอบนี้พี่น้อง นั่นก็รู้เลยครับ อ่าดูนะครับ นี่ก็เป็นหมายที่สองพี่น้อง กับสูตรบาคาร่านะครับ อ่ากองเราหกพี่น้อง กองกองห้านะครับ กองโกงไปกองโกง <laughs> อ่าเรียบร้อยพี่น้องถูกหมายที่สองรัวๆนะครับ อ่ารอบนี้สู้ได้ไปที่ banker พี่น้อง เราก็แทงตามสูตรนะครับ ก็สูตร อ่ายังไม่แตกที่นะครับ อ่าเราก็ไปที่ banker ลาพี่น้อง ชนะไปสองไม้เลยนะครับ แต่ว่า เอ่อคลิปสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีผมก็จะหยุดนะครับ เล่นพอประมาณนี้พี่น้อง อย่าหนังนานนะครับการพนันหนังนานไม่นะพี่น้อง ก็ดูนะครับสู้ได้ไปที่ banker เราก็แทงไปที่ banker นะครับ แทงตามสูตรไปเรื่อยๆพี่น้อง อ่ากงก็บอสนะครับกงกงไปกงกง <laughs> อ่ากงก็ปอกกาวพี่น้องเออกงกงกาวหลังนะครับ อ่าเราก็ top เป็นไม้ที่สองพี่น้องสูตรได้ไปที่ player นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับรอก็เปลี่ยน dealer แป๊บนึงพี่น้อง ชนะไปซ่องตาเลยนะครับ นี่ก็คลิปเจ็ดนาทีเลยพี่น้อง และ dealer ใส่เสื้อนะนุน่ารักจะ น่าไปนั่งแทงตัวต่อตัวเลยพี่น้อง แทงตัวต่อตัวนางกันลุง อ่านี่ก็ top เป็นไม้ที่สองนะครับตามสูตรก็ลงไปที่ player นะครับ แช่จานอ๋อ อ่ามาเลยนะครับก็ไปไม้ที่สองพี่น้อง อ่าโอเคนะครับ ก็สูตรนี้พี่น้องไม่มีอะไรมากนะครับ สูตรเอ่อ ไม่ต้องเติมเครดิตพี่น้อง อันนี้แล่งไปแล่งมาแล่งรอบมาที่เดิมเลยเรา ก็มีหลายคนนะครับที่ว่ามาข้อสูตรแล้วไปลองพี่น้องเขาก็ได้กำไรเอ่อเกือบทุกรอบนะครับ อ่าแต่ว่าได้กำไรผมก็ดีใจพี่น้อง แต่ว่าแตกก็ทำใจนะครับผมก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ อ่ากองเราสีนะครับสองสามมา อืมเต็มเปียพี่น้องเออเต็มหนึ่ง อ่ารอบนี้ก็เสียนะครับผมก็จะไปหมายที่สามพี่น้อง เอ่อลงไปที่ banker นะครับ ก็หมายที่สามก็สามพันสองนะครับ อ่าแต่ว่าแตกหมายที่สามพี่น้องผมก็จะลบไปหมายที่หนึ่งอ่าหมายที่หนึ่งไหมนะครับ อ่าโอเคครับยืนยันนะครับ จะถบซ่องมาอ่าซ้ำไม้ซ่องรอบนะครับ เพราะว่าสูตรมันได้ถบแก่ซ้ำไม้ละพี่น้อง ผมหวานมันน้อยนะครับซ้ำไม้ ควรมีห้าไม้ขึ้นไปนะครับ บอกแปดมา บอกแปดมา กงกงมากงกง บงกง บอกเก้าพี่น้องเอ้ย อ่าสูตรก็ยังไม่แตกนะครับ นี่ก็สิบนาทีเลยพี่น้อง ผมก็จะแทงไงสักตาก่อนนะครับ สูตรได้ไปที่ player พี่น้อง ก็ลงไปที่ player นะครับ แต่ว่าทุกตานี้ผมก็จะหยุดคลิปนะครับ กำไรก็ห้อมปากห้อมคอเลยพี่น้อง ชนะสี่ห้าตาแล้วนะครับ มาบอกกามาเออ ก็เราดูได้พี่น้องเราแทงตามสถิติของเอ่อของสูตรได้นะครับ ก็ไอ้นี้นะครับสถิติที่ว่ามันเคยเล่นมาพี่น้อง ว่าสูตรแพ้หรือสูตรสูตรชนะนะครับปอกกาวเลยล่ะพี่น้องเออสุดยอดนะครับสูตรนี้ อ้าวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปนะครับพี่น้องไว้พบกันไหมกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมพี่น้อง ก็รอบนี้กำไรก็ประมาณ สองสามพันนะครับ อ่าย้ำพี่น้องสูตรแต่ว่าใครอยากเอาไปลองนะครับก็มาข้อได้พี่น้องไม่เติมเคอ่าไม่ต้องเติมเครดิตนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ